ข้อ 492 ชนทั้งหลายผู้ไม่เกียจคร้านพากันขุดอยู่วงเล็บซึ่งแผ่นดินในทางทรายวงเล็บทะเลทราย ได้น้ำในทางทรายนั้นอันเป็นที่ดอนฉันใดมุนีผู้ประกอบด้วยความเพียรและกำลังไม่เกียจคร้านพึงประสบความสงบแห่งหฤทัยฉันนั้นบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอกิลาสุโนได้แก่ผู้ไม่มีความเกียจคร้านคือผู้ปรารภความเพียรทรายพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่าวันนะในบทว่าวันนะปะเถอธิบายว่าในทางอันประกอบด้วยทราย บทว่าคนันตาคือขุดอยู่ซึ่งแผ่นดินศัพท์ว่าอุทะในบทว่าอุทังคเนนี้เป็นนิบาตอธิบายว่าในที่ดอนคือในภูมิภาคอันเป็นที่สัญจรแห่งคนทั้งหลาย บทว่าตถะคือในทางทรายนั้นบทว่าปะปังคือน้ำแท้จริงน้ำพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่าประปาเพราะเป็นของสำหรับดื่มอีกในหนึ่งน้ำที่ไหลไปอธิบายว่าห้วงน้ำบทว่าอวินทุงคือได้แล้ว บทว่าเอวังเป็นบทเปรียบเทียบด้วยข้ออุปมาบุคคลผู้ประกอบด้วยปัญญาที่ได้แก่ญาณของผู้รู้ชื่อว่ามุนีบทว่าวิริยะพลูปปันโนคือผู้ประกอบด้วยวิริยะและด้วยกำลังกายและกำลังญาณ บทว่ากีฬาสุได้แก่ผู้ไม่เกียจคร้านมุนีชื่อว่าผู้ไม่เกียจคร้านเพราะเป็นผู้ประกอบด้วยความเพียรอันประกอบด้วยองค์สี่ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ว่าหนังเอ็นและกระดูกจงเหลืออยู่ก็ตามทีเนื้อและเลือดในกายของเราทั้งหมดนั้นจงเหือดแห้งไปเถิดข้อว่าวินเทหัตยสสันติงความว่าย่อมได้คือได้เฉพาะซึ่งอริยธรรมกล่าวคือฌานวิปัสสนาอภิญญาและญาณ อันสัมประยุทธ์ด้วยอรหัตตมรรคซึ่งถึงความนับว่าสันติเพราะทำความเย็นแห่งจิตบ้างแห่งหทัยรูปบ้าง ก็แลพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นตรัสอย่างนั้นแล้วจึงทรงประกาศสัจจะทั้งหลายในเวลาจบสัจจะภิกษุนั้นผู้อันพระศาสดาทรงอุปถัมภ์แล้วประคองความเพียรเจริญวิปัสสนาบรรลุพระอรหันต์แล้วเรื่องภิกษุผู้สละความเพียรจบโพชาชานียชาดกและอาชัญญชาดกในตติยวรรคเอกนิบาตและมหาศีลวชาดกในฉัตรวรรคเอกนิบาตนั้นนั่นแลบัณฑิตควรวงเล็บนำมาบรรยายกถาว่าด้วยความเพียรจบตบะกล่าวคือความเพียรและอินทรีย์สังวรบัณฑิตพึงทราบว่าเป็นมงคลเพราะเป็นเหตุละอกุศลธรรมมีอภิชฌาเป็นต้น และได้เฉพาะซึ่งอริยธรรมมีฌานเป็นต้นด้วยประการอย่างนี้กถาว่าด้วยบทว่าตบะจบ